สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะที่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาย้อนวัยใสกับแคตตี้นะคะ ย้อนกลับไป 11 ปีที่แล้วนะคะ ที่แคตตี้เป็นนิสิตนักศึกษาปริญญาตรีที่ abac Assumption University ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยนะคะ มาหาของอร่อยทานกันก่อนค่ะ เพราะว่ารอบรั้วมหาลัยนะคะ ก็มีร้านเด็ดเยอะแยะไปหมดค่ะ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เคยเป็นนักเรียนนั่งหน้าห้องนะคะ ว้าวแคทเธอรีน Mean Girl มาแล้ว ถามว่าณ moment นั้นเราฮอตไหมก็ลองไปถามคนรุ่นนั้นดู นี่ก็คือทำให้เรามีวันนี้นะคะ เราไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อย แล้วก็ไม่คอยวาสนาค่ะทุกคน อ้าวเจ๊ปูหายไปไหนแล้ว เริ่มร้านแรกนะคะ ขอทานชาไข่มุกให้แบบว่า alert alert หน่อยนะคะ ร้านนี้เนี่ยตอนที่คาตี้ยังเรียนอยู่ยังไม่มีนะคะ ยุคนั้นอะยังไม่คิดชานมไข่มุกเลยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะ สาวๆ abac หนุ่มๆ abac เขาแนะนำมาว่าร้านนี้นะคะ ยอดฮิตแถวนี้ค่ะ พี่คะ ขอเอา Bubble Fresh Milk Tea หวานร้อยค่ะ
ได้เลยครับ
ถ้าจะกินชานมไข่มุกทั้งทีต้องกินหวานร้อยสิคะ
ช่วงที่พี่แคตตี้เรียนอะแบบว่าแล้วไปกินอะไรที่มันเป็นเครื่องดื่ม
ยุคนั้นนะคะก็ Slurpee เด็กไปไหม <laughs> ไม่ค่อยได้ไปกินเครื่องดื่มเหมือนว่าเราไปทานก๋วยเตี๋ยวทำร้านอาหารแล้วก็จะสั่งแบบน้ำแดง น้ำนู่นน้ำนี่น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบโอวัลตินปั่นโกโก้ปั่นที่เหมือนแบบเป็นร้านแบบ kiosk อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นร้านนี้ทำคอนเทนต์ได้เลยนะทุกคนมุมถ่ายรูปแบบ clean clean มากแล้วมันสะท้อนให้ผิวเราสวย แล้วก็จะไปทานบะหมี่เจ๊ปูกันต่อนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยไม่อยากจะเชื่อทุกคนว่ายังมีอยู่ถึงตอนนี้นะคะ คือตำนานมากๆ อยากไปดูเหมือนกันว่าเจ๊ปูยังอยู่ไหมนะคะ ซึ่งเพื่อนที่ชอบไปทะเลาะกันร้านบะหมี่เจ๊ปู แล้วก็แบบชอบแบบไปยืนเขย่าเสาไฟฟ้าตรงข้างหน้าร้านนะคะ คือเป็นร้านแบบตำนานมากๆทุกคนอะแต่ก่อนที่เราจะไปทานอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็มีคนถามคาตี้เข้ามาเยอะนะคะ เรื่องดูแลตัวเอง เช่นวิตามินที่ทานนะคะ เกิน 10 คนที่ถามเปิดกระเป๋ารีวิวเลยละกันค่ะ นอกจากคาตี้จะทานวิตามินคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็จะมีทานตัวนี้ค่ะซินไบโอติก ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นทั้งโพรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกค่ะ ซึ่งคาตี้นะคะจะพกติดกระเป๋าตลอดนะคะ เพราะว่ากลัวจะลืมกินค่ะ มันสำคัญมากๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยช่วยปรับสมดุลลำไส้ค่ะ จะทำให้ท้องเราเนี่ยไม่ผูกนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ กระเพาะอักเสบกรดไหลย้อน และช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ คือแคตตี้เนี่ยนะคะทุกคนทำงานเยอะมากนะคะ แต่แคตตี้เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยป่วยเลย ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะป่วยเลยค่ะ มีแต่ไปเข้าเพราะคลอดลูกนะคะ ที่แคตตี้เนี่ยรอดโควิดมาถึงซีซั่นเนี้ยก็คือ Amazing มากทุกคนรอบตัวคือเป็นหมดแล้ว คิดว่าอาจจะเป็นเพราะภูมิคุ้มกันเราอะดี อยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะพี่ไดรฟ์เนี่ยเป็นคนเอามาให้แคตตี้ทานนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นภูมิแพ้ค่ะทุกคน แล้วเขาก็เป็นสิวนะคะ แล้วพอเขาไปหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอแนะนำให้ทานตัวนี้ค่ะ เพราะว่าสิวเนี่ยบางทีมันก็สามารถเกิดจากสาเหตุที่ลำไส้เราเนี่ยไม่สะอาดได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัว Probac ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยได้ดีมากเลยค่ะ นอกเหนือจากสิวผิวใสแล้ว เรื่องผื่นแพ้หรือการติดเชื้อในช่องคลอดหรือชะลอวัยนะคะ ก็ช่วยได้ดีมากค่ะ อันนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะที่จะทานวันละซองค่ะทุกคน ทานง่ายมากนะคะ ไม่ต้องชงเลยค่ะ แค่แกะแล้วก็กรอกปาก อร่อยมากเลยค่ะ ทานง่ายมากๆ รสชาติจะเปรี้ยวนิดๆนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ เพื่อปรับลำไส้นะคะ ให้ทาน 2-3 ซองต่อวันนะคะ เพื่อปรับสมดุลค่ะ พอร่างกายเริ่มสมดุลแล้วนะคะ ก็ให้เหลือวันละซองต่อวันพอค่ะ รสชาติก็คืออร่อยมากทุกคน เปรี้ยวนิดๆนะคะ เหมือนทานผงยาคูเลยค่ะ นี่นะคะ แพคเกจจิ้งกล่องใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกคน เราก็สามารถแกะแล้วก็ไปพกใส่กระเป๋าแยกเอาไปได้นะคะ ที่แคตตี้เลือกทาน Probac7 ของ Interpharma นะคะ เพราะแบรนด์นี้นะคะเป็น Probiotic ที่ทางโรงพยาบาลแนะนำค่ะ หาซื้อง่ายมากๆนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ซื้อมาจาก Lab Pharmacy ค่ะ เพราะว่าเขานะคะมีสาขาค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็มีเภสัชกรนะคะ แนะนำด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะสำหรับการทานรัวๆไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านบะหมี่เจ๊ปูนะคะร้านนี้นะคะ ไม่ได้ขายแบบบะหมี่ปูนะ แต่ว่าเจ้าของเขาอะชื่อว่าเจ๊ปู ซึ่งอ้าวเจ๊ปูหายไปไหนแล้ว สวัสดีค่ะเจ๊ปู
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ปูก็ยังเป็นเจ๊ปูคนเดิมเมื่อ10 ปีที่แล้วที่คาตี้มากิน แต่ว่าแต่ก่อนอะคือจำได้ว่าร้านจะอยู่แถวๆต้นซอย อันนี้ก็คือย้ายมานานไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ถ้ามาอยู่ตรงเนี้ย7 ปีแล้ว
คือตอนนั้นคาตี้อยากกินตอนตั้งแต่อายุแบบ19 18อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือ32แล้ว เจ๊ปูก็ยังเป็นตำนานแถวนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวต้องสั่งเมนูเด็ด
ค่ะค่ะ
เอาบะหมี่
ค่ะ
ต้มยำหมูสับอะค่ะไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่ถั่วงอกค่ะ
บะหมี่ต้ม
เส้นบะหมี่นะทุกคน คาตี้ชอบเส้นบะหมี่ ไม่ก็เส้นเล็กก็แล้วแต่ว่าชอบเส้นอะไรละกัน แต่ว่าชอบแบบที่เขามีชื่อก็คือต้มยำค่ะ มันจะมีความแบบนัวๆแบบหวานๆแบบเปรี้ยวๆแบบลงตัวเป๊ะ เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไงนะคะจำได้ว่าแบบเคยแบบมานั่งทานกับแฟนที่เป็นพ่อของลูกในปัจจุบันทานอย่างนี้ใช้บรรยากาศอะแล้วก็มีผู้หญิงแบบเดินมาแล้วแบบคนนั้นเป็นคนที่แฟนเราเคยคุยเราก็แบบน้อยใจแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนก็จะแบบไม่ต้องสนใจหรอกที่รักตอนนี้เขามีแต่เธอ ลืมค่ะลืมมากคือจุดเด่นของเขาที่ทุกคนต้องสั่งคือกระดูกอ่อนหมูนะคะแล้วก็แบบเขาจะใส่แบบหมูนั่นหมูนี่หมูเด้งแล้วเขาก็จะมีกะเพราซึ่งกะเพราเนี่ยเขาจะมีแบบว่าโค้ดลับในการสั่ง 3K 3K คือหมูกรอบหมูเด้ง
หมูกรอบหมูเด้งกระดูกอ่อน
คือ3หมู 2K ก็คือเลือกเอาว่าจะเอาอะไรนะคะก็คือเขาแบบมี type ของหมูให้เลือกค่ะแนะนำก็ 3K ไปเลยจบๆไหนๆเดินทางมาถึงบางบ่อแล้วเนาะ คือความปังของเขามันจะมีผักที่เขาใส่ซอยๆเห็นปะที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะซึ่งแคตตี้ชอบกินผักก็จะชอบแบบนี้ เหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือคนกินสวยขึ้น คือคำหนึ่งอาจจะชอบใส่ให้ครบทุกหมู เนี่ยหมูกรอบหมูอะไรของเขาไปแล้วก็เอาอันเนี้ยมา top up ไม่อยากปรุงนะคะเพราะว่าเขาทำมาอร่อยแล้ว คิดถึงรสชาติในอดีตนะคะขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนจะได้เต็มที่ค่ะ Cheers โอเคค่ะทุกคนอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสู่มหาลัยกันค่ะเจอกันคือระหว่างทางอ่ะทุกคนพอมันผ่านอ่ะมันนึกถึงแบบว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตคือหอบาร์โค้ดอ่ะอันเนี้ยพลอยฝนอยู่ยังอยู่อยู่เลยตึก GBC ที่เป็นโดมอ่ะก็ยังอยู่ทุกคนแล้วคือเด็ก abac ชอบทาน street food ทุกคนทาน street food ที่อยู่ตรงข้างๆก็จะแบบมีรถนู่นนี่นั่นมาจอดสมัยนั้นเนี่ยรถที่ยอดฮิตอ่ะก็คือ SLK นะคะ SLK ก็จะแบบเป็นเหมือน Porsche สมัยนี้อะไรอย่างงี้ ขอต้อนรับทุกคนสู่ ค่ะย้อนวัยกับแคตตี้นะคะที่ abac ค่ะ Assumption University บางนาแคมปัสค่ะ ก็ตอนนั้นนะคะเรียนจบปี 2011 นะคะ ตอนนี้ปีอะไร 2022 ก็เท่ากับจบมา 11 ปีแห่งความหลัง แต่ตอนนี้เราเป็นอาจารย์นะคะ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เคยเป็นนักเรียนนั่งหน้าห้องนะคะ มี iPad แอปแอว่าจดงานแต่จริงๆลงออเดอร์ขายเสื้อผ้าอยู่นะคะ วันนี้เด็กคนนั้นนะคะได้ผันตัวเป็นอาจารย์แล้วค่ะ เป็นแม่พิมพ์ของชาตินะคะ จะเบี้ยวไม่เบี้ยวก็อยู่ที่แม่พิมพ์นี่แหละเนาะ เมื่อกี้เดินเข้ามาก็แบบพี่แคตตี้ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่แคตตี้แล้วก็เจอหลานตัวเองไม่แบบว่าพี่แคตตี้หนูลูกนะโบอะไรเงี้ยเป็นการแนะนำตัวโดยบอกว่าเราเป็นลูกของใครละจ้า
ไปจุดไหนที่แบบว่าที่แคทตี้เคยแบบมีวีรกรรมที่นั่นมีไหม
ก็มีทุกจุด เพราะว่าเราก็เรียนมาแบบ4 ปีเนาะคือแคตตี้อ่ะเป็นแบบรุ่นแรกๆที่ได้เรียนในบางนาแคมปัสตอนนั้นที่เข้ามาเรียนอ่ะคือมันอลังการมากละครเนี่ยจะชอบมาถ่ายทำที่มหาลัยเราค่ะทุกคนแล้วก็พรีเวดดิ้งเอยอะไรเอยเนี่ยก็จะมาที่นี่เพราะว่าจะมีความเป็นโรมันแคตตี้เนี่ยก็จะใส่ส้นสูงนะคะ มาโรงเรียนเนี่ยประมาณ 5 นิ้วแล้วก็ 6 นิ้วนะคะ ติดขนตาปลอมรุ่นชมพู่อารยาสมัยเลยาที่เป็นแบบเบอร์แบบอเดลเบอร์ 5 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าฝนตกเนี่ยตาไม่เปียกนะคะ แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ Big Eye แต่งหน้าคือจัดเต็มมากคือจัดเต็มยิ่งกว่าแบบทุกวันนี้ไปออกอีเวนต์หรือว่าไปงานแต่งอะทุกคน แต่ว่าเราก็สามารถมาเรียนเช้าได้ทันนะคะ ก็นับถือแบบความพยายามที่จะแบบดูดีของเราในการมหาลัยทุกครั้งนะคะ เดินเข้าเสร็จก็จะฉับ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 ทุกคนก็จะว้าวแคทเธอรีน Mean Girl มาแล้ว ด้วยความที่ตอนนั้นเราใส่ส้นสูงสูงมากนะคะมาเรียนเราต้องเรียนแบบประจำการอยู่ที่ตึกคณะ แต่ก็จะแบบมีบางวิชาที่เป็นวิชากลางเราก็ต้องมาที่ตึกนี้ เราก็ต้องเดินไกลมากแล้วบางทีพื้นมันจะเป็นส่วนส่วนส่วนส้นสูงแล้วก็จะพุบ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 คือเราไม่ใช่แค่ตรากตรำในการเรียนเราตรากตรำในการใช้ชีวิตคือกว่าจะจบมาเนี่ยถึงบอกว่าแบบต้องรักษาสุขภาพให้ดีมากๆเพราะไม่อยากจะแบบเฮ้ยถ้าเราตุยหรืออะไรไปเราต้องเกิดใหม่เราก็ต้องมาเรียนหนังสือใหม่ก็คือไม่เอาค่ะแคตตี้นะคะเรียนคณะ Communication Arts นะคะ Major Advertising นะคะทุกคน และตำนานที่ abac เขาก็จะมีแบบที่เป็นsignature ตำนานของเขานะคะ ก็คือเขาจะมีสัตว์ในตำนานก็คือหงส์น่าจะแบบ 6 ตัวนะคะ คือตอนนั้นอะตัวละ 40,000 ไม่รู้ตอนนี้ราคาหงส์ขึ้นยังคือบางคนถ้าขับรถชนหงส์อะก็คือต้องจ่ายเงินก็คือแบบก็เราต้องรักษาหงส์แต่คือบางคนอะก็จะแบบว่าไปให้อาหารหงส์แล้วก็โดนหงส์กัดก็มีนะคะ ก็คือหงส์อะก็ดุเหมือนกันถ้าเป็นตอนนี้เราคงแบบได้ไปถ่ายคอนเทนต์กับหงส์อะทุกคนแต่ตอนนั้นมันยังเป็นยุคที่แบบยังไม่ใช่ยุคทำคอนเทนต์แบบไม่ใช่ยุคแบบถ่ายรูปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีม้านะคะที่เป็นแบบสัญลักษณ์แห่งความฉลาดปราดเปรื่องนะคะ อยู่ที่กลางน้ำแล้วเขาก็จะมีสิงโต ซึ่งสิงโตเนี่ยเวลาใครเรียนจบนะคะเขาก็จะไปทำคอนเทนต์ที่สิงโตนั้น เพราะว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความแบบ success ค่ะ ทุกคนเราจะมีแบบว่าสัญลักษณ์หลาย ๆ อย่างนะอยู่ในมหาลัยนะคะ แม้กระทั่งวัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่แบบนำเข้าอย่างดีนะคะ คือความภูมิใจในมหาลัยเนี่ยนอกจากเรื่อง educational ต่าง ๆ เนี่ยก็คือเรื่องสถาปัตยกรรมทุกคน แล้วคือตอนที่เรียนอะคาตี้ชอบความ proper ของ abac ค่ะ เขาจะมีพี่ security เนี่ยอยู่ตามจุด เขาจะคอยตรวจจับคนที่ใส่ยูนิฟอร์มไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือ
กระโปรงห้ามสั้นเกินไป เสื้อห้ามรัดเกินไป เข็มขัดมีไหม เข็มกลัดมีไหม
ซึ่งการทำอย่างเงี้ย ณ moment นั้นเราก็แบบรู้สึกแบบ เฮ้ยทำไม แต่พอเราเรียนจบเราผ่านมาเรามอง เฮ้ย มันทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรดู proper ฝนตกเข้าร่มกันค่ะ ไปคณะกันค่ะ คณะ Com Art ค่ะ ถึงแล้วนะคะ School of Communication Arts ตึกคณะ Com Art ค่ะ เราก็จะมี 4 major ในนี้นะคะ ก็คือ Advertising Performance นะคะ Public Relation อีกอันหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับตัดต่อ ซึ่งตึกเราเนี่ยคะจะ facing กับตึก School of Architecture and Design ค่ะทุกคน ฉะนั้นในคณะเนี้ยส่วนมากคนที่เรียนจะเป็นผู้ชาย ส่วนคณะเนี้ยคนที่เรียนก็คือผู้หญิง เวลาพักเบรกทุกคนก็จะมานั่งตรงนี้ แล้วก็นั่งตรงนั้นเผชิญกันแบบหนุ่มบาวสาวปานอะไรอย่างงี้ ผู้ชายเขาเทก็จะแบบเล็งสาวนิเทศเพราะสาวนิเทศก็จะมีความแบบสาวแบบการแสดงก็จะมีความแบบfashionable ส่วนหนุ่ม architecture เนี่ยก็จะเป็น feel แบบ <laughs> ดิบเซอร์นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่สเปคเรา เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชายเนียบนะคะ แต่ว่าถามว่าณ moment นั้นเราฮอตไหมก็ลองไปถามคนรุ่นนั้นดู พวกละครเวทีคณะก็คือไม่เคยพลาดนะคะ ก็เป็นตัว main ตลอด หรือว่าแม้กระทั่งแฟชั่นโชว์นะคะ ของมหาลัยเราก็จะ attend ค่ะเดินแบบงูถ้าตัดภาพ ทำภาพมาแปะตอนนี้ก็คือทำไปทำไมวะอยากหามากเลยอ่ะเป็นใส่ชุดลายงูแล้วก็แบบทำผมกันเองเป็นอย่างนี้แล้วก็เดินตรงหน้าตึกเนี้ยที่เป็นถนนอันเนี้ยทำทำไมวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะนึกภาพก็แบบกูก็หาทำเหมือนกันแล้วก็แบบทำเสื้อคณะขายแล้วก็มาตั้งบูธค่ะคือเป็นแม่ค้าตั้งแต่เรียนคือแววแม่ค้าแววนักธุรกิจเนี่ยมันมาในอยู่ใน DNA ทุกคนแบบปี3ปี2เนี่ยเวลาใครบอกเฮ้ยใครจะขายแคทเธอรีนขายเลยค่ะก็แบบไปติดต่อโรงงานนะคะสกรีนทำลายสกรีนเองวางแบบในคอมอะไรนะคะแล้วก็ยืนขายเพื่อนกันเองนี่แหละนี่ก็คือทำให้เรามีวันนี้นะคะเราไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยแล้วก็ไม่คอยวาสนาค่ะทุกคนแม้กระทั่งตอนที่เรานะคะทำแบรนด์ Made of Fabric แรกๆนะคะเราเรียนอยู่ปี 4 ใช่ไหมคะเป็นเทอมสุดท้ายที่จะเรียนจบนะคะงานเวิร์กช็อปมันก็หนักมากแต่เราเนี่ยก็คือขยันซื่อสัตย์อดทนมีวินัยนะคะเวลาเพื่อนเนี่ยคือแบบว่าอยากจะสั่งสินค้าของเราแคตตี้เนี่ยก็เอาสายวัดนะคะมาโรงเรียนจ้ามาวัดเอววัดอกวัดเสื้อให้เพื่อนเลยจดรับออเดอร์กันที่แบบมหาลัยเลยค่ะนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเราจะมานั่งแบบ mingle กันระหว่างรอขึ้นไปเรียนแบบว่าเฮ้ยงานนี้ทำยังวะ present ไปถึงไหนอะไรยังไงก็จะอยู่แบบโซนนี้ค่ะทุกคน
หรือว่าในคณะ เวลาเดินผ่านมีคนแซวไหมในคณะ
แซวตัวเองแล้ว ทีมงานบอกว่าพี่แคตตี้ช่วยแบบเล่าถึงความรักวัยมหาลัยคือถ้าเล่าเนี่ยจะเป็นอะไรไหมแฟนปัจจุบันเขาจะว่าหรือเปล่าไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าแฟนพี่สมัยมหาลัยนะคะก็คือสามีและพ่อของลูกพี่ในปัจจุบันนี้เองค่ะ ฉะนั้นนะคะก็ไม่มีปัญหาที่จะเล่าค่ะทุกคนตอนนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะคะเราไม่ชอบผู้ชายเซอร์ชอบผู้ชายที่มีความแบบเฮ้ยแบบนิ่งๆแบบเฮ้ยเหมือนแบบจะ แล้วก็ชอบผู้ชายที่เป็นความแต่งตัวเนี้ยบดู proper นะคะเราก็เลยแบบว่าเอ้ยไปตกหลุมรักกับหนุ่มที่อยู่นอกมหาลัยค่ะเขาขับ Audi TT มาค่ะแล้วก็มารับเราที่ตรงหน้าคณะนะคะเราก็จะเดินสับส้นสูง6นิ้วนะคะขึ้นรถแล้วก็บอกเพื่อนว่าไปกันไหนแกแฟนมารับแล้ว แต่ตัดภาพไปสิ่งที่แบบว่าโปโปก็มีนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราต้องมีการทำงานกลุ่มกับเพื่อนใช่ไหมเราก็จะทำงานกลุ่มของบ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้ตรงนี้ก็คือบ้านเพื่อนชื่อคุณอุบอิบนะคะแฟนเรานะคะก็จะชอบแบบว่ามาตามค่ะว่าแบบเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะเพื่อนก็แบบ
แล้วคนอื่นต้องนั่งทำอ่ะแล้วแฟนมันมารับมันต้องกลับก่อนเหรอ
มันจะไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าแฟนเรานะคะตอนวัยรุ่นเนี่ยเป็นผู้ชายอาจจะขี้หึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นเราก็เป็นแบบสาวเปรี้ยวซ่านะคะก็จะแบบทำอะไรอยู่ที่รักทำรายงานจริงป่ะส่งเซลฟี่มาดูหน่อยชึบเสร็จแล้วก็บอกว่าชู3นิ้วชู2นิ้วชู4นิ้วนะคะสมัยนั้นน่ะยังไม่มี FaceTime พอรู้ทันก็ถ่ายไปเลยจะ10นิ้ว แต่คตี้ชอบ culture ของ abac นะตอนที่เรียนตอนนั้นคือชอบตรงที่ว่าถ้าเราดูตามห้องเรียนต่างๆหรือห้องน้ำหรือทุกอย่างจะไม่มีรอยขีดเขียนปากกาบนโต๊ะหรือแม้กระทั่งฝาผนังห้องน้ำเลยแม้แต่เสี้ยวเพราะว่าทุกครั้งที่เขามีคนวาดนะคะมหาลัยจะเปลี่ยนออกทันทีเพื่อเขาต้องการสร้าง culture ที่แบบมีความ proper ถ้าเกิดมันมีรอยที่1เนี่ยรอยที่2ก็ต้องตามมารอยที่3ก็ต้องตามมาแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนออกตลอดมันก็จะไม่มีเกิดรอยที่1รอยที่2เกิดขึ้นค่ะ คือคลิปนี้เราก็แบบไปทานแค่แบบพอกรุบกริบเองทุกคน ถ้าเกิดว่าเด็ก abac ดูอยู่นะคะ มีร้านไหนที่เด็ดกว่าที่คาตี้ได้ไปนะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวรอบหน้าจะไปโปรโมทร้านแถวมหาลัยให้มหาลัยของเราต้องเกรียงไกรค่ะ มาย้อนวัยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไว้คาตี้นะคะ จะทำ EP ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมาเป็นอาจารย์ของคาตี้ที่มหาลัยนะคะใครอยากจะมีข้อมูลถามว่าเฮ้ยประสบการณ์การเป็นครูของคาตี้หรือว่าตอนคาตี้เป็นนักเรียนทำยังไงอะไรใดๆทั้งปริญญาตรีปริญญาโทนะคะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เดี๋ยวคาตี้จะไป merge รวมใน EP นั้นนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเดินดูงาน art ของนักเรียนข้างหลังนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย พวกเรานำข้าวเรื่องเด่น อาทิตย์ไว้อัสสัมชัญ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมหาลัยเสียภาพลักษณ์